ขอบคุณเจ๊ก้อยด้วยนะครับผม ขอบคุณบรรดาแม่ๆทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงลูกไปอยู่กับเขาเลยน่าจะมีอนาคตที่ดีกว่านะ
ตอนนี้ขบวนอาจจะล่าช้าสักหน่อยนะครับ เพราะว่าตลอดเส้นทาง หลายๆจุดหลายๆช่วงก็จะมีทีมงานสิงโตโชว์การแสดงโชว์ต่อตัวครับ ก็ใช้เวลาหน่อยครับพี่น้อง วันนี้ก็ถือว่าไม่เคยร้อนอะไรครับ